ทุกคนวันนี้พี่มิวมีเรื่องอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง วันก่อนพี่มิวไปเจอเพื่อนชาวมาเลเซียมาได้คุยเกี่ยวกับเรื่องการเวลาไปซื้ออาหารแล้วพี่มิวต้องการที่จะห่อของกลับใช่ไหมคะ พี่มิวก็จะใช้คำว่า打包外带หรือ带走นะคะ อยู่ประมาณ 3 คำนี้ และทีเนี้ยเพื่อนก็เล่าให้พี่มิวฟังว่าคำว่า打包ที่ประเทศจีน ไต้หวัน มาเลเซีย สามารถเข้าใจได้ว่าก็คือเวลาไปซื้ออาหารแล้วเราต้องการห่อกลับ ใช้คำว่า打包แต่ว่าที่ฮ่องกงค่ะทุกคนคำว่า打包นั้นเป็นคำสแลงที่มีความหมายว่าห่อ หรือว่าการจัดการนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครเคยไปที่ฮ่องกงเนาะก็จะรู้ว่าเขาใช้ภาษากวางตุ้งกันนะคะซะส่วนใหญ่ แล้วคือภาษากวางตุ้งคำว่า打包นั้นเนี่ยมีความหมายว่าการห่อของ แล้วเขาก็เอาไปใช้ในบริบทนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหากใครที่เดินทางไปเที่ยวที่ฮ่องกงแล้วเวลาไปต้องการสั่งอาหารกลับหรือใส่ถุงกลับนะคะ แนะนำว่าให้ใช้คำว่า带走ค่ะ 带走ค่อนข้างจะปลอดภัยที่สุดนะคะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเรียนภาษาเราถึงต้องรู้จักวัฒนธรรม เรียนควบคู่กับวัฒนธรรมด้วย เพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยคำไหนเนี่ยเราสามารถใช้ในสถานการณ์ไหนได้ แล้วก็คำไหนที่เราควรจะต้องระวังนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย